เอาไอ้เหล็กเหล็กนั้นนะพี่ เออ นั่นแหละ เหล็กรูมาใส่
ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับชายบ้านนานะครับ
ครับผม
ก็
ดีครับชายบ้านนาครับ
นี้ครับ ก็
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ร็อกกี้น้องใหม่นะครับ
ครับผมครับ
ใส่กันชนเลทแล้วโอ้โหดูหล่อจัดเลยครับ
ครับ
หล่อจัดเลย รถคันนี้เอาสติกเกอร์ประหลัดประหลัดออกแหมคนเขมรพูดก็ย่อมตกย่อมผิดพลาด ก็ให้อภัยกันด้วย พูดไทยแบบไม่ค่อยชัดนะ ก็นี่ครับกันชนใส่กันชนเลทไปก็หล่อเลยครับ กับแก้มเลทครับผม กระจกเลทโอ้เซตินจัดไป ก็ ถือว่าไม่แพงนะของแต่งนี่ แพงไหมเซติน
เพลง
<laughs>
นน
ทำไมว่างั้นจอ
เข้าได้คนเดียวอ่ะ
โอ้นี่ครับเฉพาะแต่ของแต่งนี่ก็ตีงบไป หมื่นกว่าบาทครับ ก็เหลือยางอีกสองเส้นนะครับผม ใส่ยางสองเส้นนี่ก็พร้อมวิ่ง วิ่งได้เลย ก็
ตอนนี้มันก็วิ่งได้อยู่ครับ
คนซื้อ ครับ เข้าใจอยู่ครับแต่มันวิ่งไม่เกินสองสามเที่ยวแล้วครับ
ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนยางใหม่นี่วิ่งเป็นปีก็ไม่เป็นไร
บอก
ใช่ นี่ร็อกกี้น้องใหม่ของเราโอ
ซื้อ้ไฟใจใหม่เลยดีกว่ามั้ง
สุดจัด
ร้านนี้ก็น่าจะมีอยู่
จะมีนะ
นี่ครับ เสียติ้นจัดไป
ไปไปดูไป
ฮะ
เนี่ย ซื้อน็อตไอ้นี่มาด้วย
น็อตไหน
น็อตเนี่ยเป็นพวกมันไม่มีน็อตมาเด็
น็อตไหนใส่เข้าล่ะ
นั่นไงน็อตแต่ว่ามันเอาเป็นเกลียวละเอียดนะที่ผมจับไว้นั่นอ่ะ
ไอ้เจ็บโอ้ย
ซื้อเท่านั้นแหละแต่เอาเกลียวเกลียวละเอียดไม่เกลียวหยาบ
อ๊บโอ้ยสันสัน
นนท์ไปซื้อไป
เจ็บหัวเข่านะครับ
นนซื้อไฟด้วยแล้วก็ อักครอบนู้น
เจ็บหัวเข่าก็เดินแบบสันๆหน่อย
สอง ครอบกลมไม่มีป่ะ ไม่มีอยู่นี่
โอ้หล่อเลยครับ ป๋า ไม่ใช่ธรรมดาเด้น้องใหม่นี่ เสียติ้นจัดเต็มเลยนะครับผมโอ้ ร็อกกี้น้องใหม่กันชนเลดแก้มเลดกระจกเลด ปาด โอ้ คนซื้อมานี่ มามองปุ๊บ เห็นแต่กันชนเลดนี่ มัดจำเลยแหละครับคันนี้
มาจำเลยใช่ไหม
ใช่ กันชนเลดกับแก้มเลดกับกระจกเลดนี่มัดจำเลย
ห้าร้อยครับมัดจำห้าร้อย
อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
ไฟต้องเอาไปเทียบไหมเนี่ย ฮะ
เอาฟาร์มไปก็ได้นะเอาใหญ่กว่านี้
นี่นี่นี่ถอดเอาไฟนี่ไปเทียบไหม เนี่ยกันชนตัวเนี้ย
นี่ครับ
นั่นนะ
แต่งโดยอาจารย์บอย
เหมือนกันเลยนี่
เอาบอยไปด้วยกันอ่ะ
นอก ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
เออ
อาจารย์บอยอาจารย์บอยฉายาเขาอะไรนะเออน้องนนท์ ฮะฉายาอาจารย์บอยอ่ะ
บอยคุณแผนบ้านกรวด
อ๋อบอยคุณแผนใช่ไหม ไม่ใช่บอยร้อยเมียหรอกเนาะ บอยขุนแผนเนาะ โอ้ จานบอยจัดกันชนเลทให้กับน้องใหม่เลยนะครับโอ้พอใส่กันชนเลทไปดูเปลี่ยนเลยครับดูแบบหล่อเหลาเอาการทีเดียว แหม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์คนนี้ครับ
อ่าขอสัมภาษณ์ร็อกกี้หน่อยใช่ไหม
หล่อขึ้นแล้ว
หล่อขึ้นเยอะเลยโอ้
รู้สึกเป็นยังไงครับ
มาสวยไหมน้องนนท์
อ่ะสวยอยู่
สวยเลยใช่ไหม
นี่นี่ขาดไอ้นี่เลยนี่
อะไรขาด อ๋อ ไว้อย่างนั้นเลย
ต้องเป็นเลน
ใช่พอรถรถ อุ้ยใส่แค่นี้ก็ถือว่าสุดจัดแล้ว
จัดแล้วบอก
สุดจัดแล้ว มันจะเกินงบไป เราก็ต้องค่อยๆไปเดี๋ยวพอเราเอาไปวิ่งงานแล้วเราก็ค่อยค่อยจัดหาไป ค่อยจัดทำไปอ่าเสียตินยิ้มเลยนะครับ ยิ้มเลยพอใส่กันชนเลทไป แหมทำความรู้สึกเสียตินหน่อยเป็นไงครับรอหรือยัง
หาหากบก่อน
ฮะ
หากบก่อน
หาอ๋อกบมาอยู่ตรงประตูบ่
ครับ
<laughs> แคะเลยครับแคะออกเลยเดี๋ยวไปตัดเลท ใส่
กดได้ไหม
โอ้ดูสิครับดินเป็นตันเลยอยู่กับประตู เป็นตันหรือเป็นปุงกีแล้วมั้งเนี่ยนะ ไม่มีรูออกนะดินเข้าไปอุดอยู่เลย ดูหน้าตาน้องใหม่เลยครับหล่อเหลาเอาการซะทีเดียว
ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ได้เลย
โอ้ ปลูกต้นไม้อะไรได้เลยใช่ไหมดินอยู่กับประตูนี่ แม่ ผมไม่คิดว่าจะใส่กันชนและจะดูดีขนาดนี้นะ พอผมมีรถมาผมไม่เคยแต่งถึงขนาดนี้เลยครับ พึ่งคันนี้แหละเป็นคันแรกที่ผมจัดเต็ม โมนิฟายโดยเสี่ยบอย
โมนิฟาย
และน้องนนท์
โมนิฟายโมนิฟาย
เสี่ยติ้นเป็นคนจัดอะไรให้ โอ้
โมนิฟาย
อะไรจะขนาดนั้น แม่ นี่ครับโชเฟอร์เขาบอกว่า เขาพร้อมจะมาขับให้ เลยครับถ้ารถมีงานวิ่ง ยังไม่ได้โทรหาโชเฟอร์เลย
นี่นะ
นั่นแหละ โชเฟอร์เขาบอกว่าถ้ามีงานวิ่งเดี๋ยวผมไปขับให้
รู้ไหม
ก็เดี๋ยวมีงานก่อนครับแล้วค่อยโทรหา สุดยอดเลย สวยไหมครับท่านผู้ชม ใส่กันชนและรอเลยครับ เดี๋ยวทำความรู้สึกน้องนนท์ให้พูดจากใจดูสิ น้องนนท์พูดจากใจรอไหม ใส่กันชนแล้วรอไหมน้องนนท์
รอครับ
รอเลยใช่ไหม ถ้าจะขายนี่ราคาเท่าไหร่
อืมผมผมขอซื้อสสองแสนครับ
โอ้ยทำไมให้ถูกจัง
ผมผมมา
ไม่พูดพูดจากใจที่จะพูดเล่นดิ
ไม่รู้ครับหกเจ็ดแปดสิบครับ
โอ้ยมันแพงเกิน เมื่อกี้ก็ถูกเกิน
โอ้รถผมยังแปดสิบเลย
<laughs> ไม่ใช
ล็อกกี้เหมือ่นกันนี่สีขาวเหมือนกันด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเอาถึงขนาดนั้นไม่ไม่ลองลองลองว่ามันสิกล้าซื้อเท่าไหร่รถคันนี้
โอ้ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าซื้อมาแล้วแล้วค่าของแต่งอีกเหรอ
เอาอันนี้ผมผมจะซื้อดีเหรอ
<laughs> เฮ้ยค่าของแต่งอีกโอ้ยน้องนนท์นี่ทำไมไม่นั่นเลย
อ่ะ
รถคันนี้เซตินจะขายเท่าไหร่ครับผม
เราคั่วนั่นไปเหรอ พวกกุ้งกินเนี่ย กินเที่ยง พวกเราเนี่ย ยังมีต้มหมูอยู่ในบ้านลองกินเนี่ย
เซตินจะขายเท่าไหร่ครับรถคันนี้แต่งรอขนาดนี้แล้ว
ห้าสิบห้าครับ
น็อตใช่ไหม
ห้าสิบห้าใช่ไหม
ไฟนี่ก็น็อต
อืมแต่ว่าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดไม่ได้นี่ เซตินจะขายห้าสิบห้า
ไอ้ครอบนี่ซื้อไหมเนี่ย
ห้าสิบห้าครับใครสนใจมาดูเลยแต่งเต็มนะครับ
ไอ้นี่ไม่มีป่ะ ไหน บ้านไม่มีอ่าดูแล้วดูแล้วป่ะ ซื้อครอบมาด้วยก็ได้
ครับก็ มาดูร็อกกี้น้องใหม่ แต่งเต็มแต่งหล่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม